มีนาผอ.ยกเลิก วิธีสแกนที่เราเครียดกันอยู่ว่าเราจะทำไม่ได้ เรามีความยากลำบากที่จะทำผอ.ก็บอกแล้วว่ามันแค่หนึ่งวิธีในการที่จะค้นหาว่าใครขาย80 บาท ถ้าเราทำสแกนไม่ได้ ก็จะมีวิธีอื่นไปรายงานตัวไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไปบอกตำรวจอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีขั้นตอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ช่วงนี้พวกเรายังไม่ต้องทำทำไม่ได้ไม่ต้องทำใครทำได้ก็ทำนะฮะ รอประกาศฉบับใหม่ว่าจะให้พวกเราทำอะไรถ้าทำไม่ได้มาบอกผมจะมาประสานให้ว่าไอ้ที่ประกาศเนี่ยทำกันไม่ได้ มีวิธีไหนที่เราทำกันได้ นะฮะไปแจ้งฝ่ายปกครองหรือว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเดินหาหรือจะให้ตำรวจสำรวจอะไรก็แล้วแต่มันมีหลายอย่างที่ให้เราเลือกทำนะฮะไม่ใช่ว่ามาสแกนอย่างเดียวสแกนอย่างเดียวพวกเราก็บางคนทำไม่ได้ เรารู้แล้วนะว่าเราทำไม่ได้เพราะงั้น ทางสำนักงานสลากเนี่ยจะต้องออกรูปแบบมาหลายๆรูปแบบให้เราเลือก เหมือนคนเหนือจะกินไตปลาก็ลำบากคนอีสานจะกินอาหารภาคกลางก็อาจจะไม่อร่อยเพราะงั้น สำนักงานสลากเนี่ยจะต้องเสิร์ฟเมนูต่างๆให้พวกเราทำได้ ใครถนัดสแกนทำสแกนใครสแกนไม่ได้กองสลากก็หาวิธีอื่นให้พวกเราทำขออย่างเดียวพวกเราขาย80 บาทเท่านั้น
คุณทนายคะขอถามนะคะ คนที่เขาสแกนนะคะบางคนนะคะเขาทำได้นะคะ แต่ว่าขอไม่เต็มร้อยได้ไหมคะเธอได้เท่าไหร่เท่านั้น
นี่ไงพี่น้องผมบอกแล้วไงว่าวิธีสแกนเป็นแค่หนึ่งวิธีถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไง ทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะ อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมใครที่เข้าใจผมเนี่ยใครที่เข้าใจที่ผมพูดเนี่ย แล้วหันไปถามข้างๆเนี่ยเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจนะบอกเขาด้วยบอกแทนผมด้วยนะฮะช่วยบอกกันผมพยายามสื่อสารเต็มที่แล้วว่า สแกนเป็นแค่หนึ่งวิธีทำไม่ได้ไม่ต้องทำ ใช่หาวิธีอื่นทำนะครับ